ค่ะ คือเหมือนกับได้กำไรไปแล้วนี่ ได้สตางค์ไปแล้วนี่กับการขายสินค้า แล้วตอนเนี้ย
สวัสดีค่ะ
พอเรื่องมันออกมาเป็นอย่างเงี้ยกลับมาบอกว่าตัวเองเป็นผู้เสียหาย
สวัสดีตอนเช้าวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะสวัสดีค่ะ
มันใช่หรือไม่ คุณวิทูลบอกด้วยนะคะว่ามีคลิปเสียงหลักฐานอีกกว่า หนึ่งร้อย คลิป อันเนี้ยเขารู้ไปแล้ว
อืม
เขารู้ไปแล้วเพราะตำรวจเปิดเผยมาแล้ว
อืม
เพราะบอสพอเป็นคนที่ชอบ
อืมตอนเช้า
ก็อัดเสียง
โอ้เห็นบอกว่าเป็น
พ่อดื่มนมนะคะ
ร้อยๆคลิปเลยนะ
เออคือตรงเนี้ยทนายวิทูลบอกเลยนะคะ ก็ต้องไปเอาจากกลุ่มเลขาของบอสดิไอคอน คือตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นคลิปเสียงของใครอะไรยังไงบ้าง
พ่อดื่มนมตอนเช้าค่ะ
เดี๋ยวต้องเอามาไล่เช็คไล่ตรวจสอบกันก่อน แต่ยืนยันว่าบอสพอสั่งมาแล้ว ให้ไล่ดำเนินคดี ไล่ดำเนินคดีหมดเลยส่วนกรณีการยื่นประกันตัวของกลุ่มบอสล่ะคะ
สวัสดีค่ะ
เราก็สอบถามทนายไป กลุ่มบอสที่ถูกคุมขังอยู่ตอนนี้ทนายบอกว่ายังไม่มีการยื่นประกันตัวเดี๋ยวรอให้ตำรวจทำการสอบสวน
สวัสดีตอนเช้าวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
จนพ้นการฝากขังผลัดแรกไปก่อน แล้วก็ถึงจะมาคุยกันอีกทีว่าถ้ามีการยื่นประกันตัวหลักทรัพย์นี่น่าจะอยู่ที่ประมาณ
พ่อดื่มนมตอนเช้านะคะ
ห้า ล้านบาทนะคะ อ่าสำหรับเรื่องของคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ที่เข้าไปให้ความ
ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้ค่ะ
เออวันนั้นเนี่ยนะครับเห็นบอกว่าบอสพอลเนี่ยไม่โอเคนะ
ใช
ก็
่
สั่งจะให้แจ้งความเอาผิดด้วยนะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ถูกต้องค่ะ คือเรื่องนี้ที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เนี่ยเข้าไปในเรือนจำพร้อมกับพนักงานสอบสวนบก.ปปงนะคะแล้วก็ตำรวจได้รับการยินยอมจากญาติของผู้ต้องหา
ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เคาะจอเคาะใจให้นะคะ พ่อดื่มนมตอนเช้านะคะ
คือตรงนี้ก็ขอยืนยันเลยว่าในห้องนั้นน่ะคุณอัจฉริยะเข้าไปเป็นห้องพนักงานสอบสวน ที่แม้แต่ทนายความของผู้ต้องหาก็เข้าไปถามไม่ได้นะคะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้
โดยหลักแล้วเข้าไปไม่ได้ค่ะ ตัวเขาเองก็เลยต้องไปสอบถามกับน้องสาวของโค้ชแหละ ก็ยืนยันว่าเอาน้องสาวโค้ชแหลกก็บอกก็ไม่รู้เรื่องนี้เหมือนกัน
พ่อดื่มนมนะคะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าภรรยาของโค้ชแหลกจะมีการติดต่อไปหรือเปล่า
โอ้
ถึงได้เห็นคุณอัจฉริยะมานั่งอยู่ตรงนี้
ขอบคุณคุณกิตยารักพ่อแม่นะคะให้หัวใจ
คุณอัจฉริยะก็ไม่ปฏิเสธนะ
ใช่
ส้มมา ขอบคุณค่ะ
เหมือนนักข่าวพยายามจะถามนะแกก็พูดสั้นๆบอกว่าก็เป็นไปตามที่บิ๊กเต่ามีการแถลงฮะเพราะว่าทุกอย่างก็ว่าไปตามกระบวนการของกฎหมายถ้าส่วนไหนที่ตัวผมเองผิดก็แจ้งความไปแต่ในส่วนไหนที่ผมทำถูกต้องก็ต้องแจ้งความกลับเหมือนกัน
โอ้ขอบคุณคุณกิตยารักพ่อแม่ค่ะให้กุหลาบมานะคะขอบคุณมากค่ะ
ทุกอย่างมันมีขั้นมีตอนของมันอยู่แล้วว่าทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้
ขอบคุณมากค่ะ ให้กุหลาบมาขอบคุณค่ะคุณกิตยารักพ่อแม่
ส่วนตัวนะครับคุณอัจฉริยะบอกว่าไม่อยากขยายประเด็น เพราะฉะนั้นก็เป็นไปตามที่บิ๊กเต่ามีการแถลงชี้แจง
ขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อกับแม่พ่อกับแม่นะคะ
ส่วนตัวก็ไม่ได้กังวลใจอะไรครับ ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับ
แม่ แม่อยู่หลังบ้าน <coughs> เสียงแหบ
Facebook ของทนายตั้ม
แม่อยู่หลังบ้านนะคะ
แชร์คลิปนี้ครับ
อืม
นี่เป็นคลิปของรายการลุยชนข่าวนะครับ
สวัสดีค่ะ
ที่ ได้มีการ เหมือนขยายประเด็นหลังจากที่นะครับทนายตั้มมาออกรายการคนดังต้องเคลียร์ของอาจารย์ยิ่งศักดิ์เมื่อวันที่สิบห้าตุลาคมที่ผ่านมา
อุ๊ย
แล้วจังหวะนั้นเหมือนว่า งเบรกอยู่นี่
กล้องโป๊กกระเด็น
ทนายตั้มเนี่ยยกโทรศัพท์ขึ้นมาพูดคุยกับใครบางคนซึ่งนะครับเหมือนกับว่าเอ้า ปลายสาย เป็นบอสพอลโทรมาหาเหรอ
พ่อดื่มนมนะคะ
เออ
โอ้นี่นี่เห็นไหม
เขามีการเมมชื่อไว้เลยนะคะ แล้วเขาบอกเขาไม่เคยโทรไปหาบอสพอลก่อน แล้วก็ยังงงอุ้ยโทรเข้ามาเขายิ่งมาบอกอาจารย์ยิ่งศักดิ์เลยคนสำคัญโทรมา
เออนี่นี่เขาเบรกอยู่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็กำลังเหมือนกับว่าเตรียมประเด็นอ่ะที่จะพูดคุยในเบรกถัดไปนะ
โอ้
ทนายตั้มบอกว่าแป๊บนึงอาจารย์
หมดละ
แล้วก็คุยกับปลายสายครับอ้างบอกว่าบอสพอลโทรมาหาแล้วก็พูดคุยถึงแนวทางในการเยียวยาผู้เสียหาย
หมดขวดแล้ว อืมเก่ง
ทนายตั้มโพสต์ข้อความนี้ครับ ระบุบอกว่าคลิปลับบอสพอลโทรหาทนายตั้มบังเอิญช่องแปดอัดไว้ได้เตือนทนายบอสพอลด้วยนะก็คงจะเตือนทนายวิทูลนี่แหละ
โอ้เก่ง หมดขวด
ใช่
ว่าอย่าใส่ร้ายคนไปทั่ว
พ่อดื่มนมหมดขวดแล้ว
ขาดความน่าเชื่อถือสถานการณ์ผู้ต้องหาก็แย่
นมชงใส่ขวดให้นะคะนมที่
ตัวของทนายเองก็จะโดนคดีหมิ่นประมาทด้วย
โภชนาการโรงพยาบาลให้
นี่คือตอนที่โทรมาหาทนาย
ให้มานะคะ
ค่ะ
ตั้มน่ะคือตอนนั้นบอสพอลยังไม่ถูกจับนะ
ให้ยี่ห้อมาซื้อ
อ่า
อ่าแล้วตอนนั้นเนี่ยมาออก
อืม
เป็นนมที่มี
รายการช่องแปดพอดิบพอดีเลย
กินน้ำ
อืมอ่ะคุณผู้ชมคะล่าสุดนะคะทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะ
เป็นนมที่มีสารอาหารเยอะครบถ้วน
พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วนะคะเมื่อวานนี้ท่านก็ออกมาเปิดเผยนะเรื่องคลิปเสียงของนางสาวกฤษอนงค์สุวรรณวงศ์เจ้าของเพจกฤษอนงค์ต้านโกงค่ะที่ไปโผล่อยู่ในคลิปเสียงของบรรดาเทวดาที่เข้าไปเรียกขอของเซ่นไหว้กับบอสพอลทางเจ้าตัวและสามีของอดีตตำรวจปคบก็เห็นว่าเดินทาง
กินน้ำ กินยา
กินน้ำก่อนก็ได้อะ
เอาหลักฐานมามอบให้กับตำรวจพนักงานสอบสวนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
เดี๋ยวอ่ะอ่ะเดี๋ยวใส่ก่อนเดี๋ยวน้ำหก
ทางพนักงานสอบสวนก็ได้เชิญสามีของนางสาวกฤษอนงค์เนี่ยมาให้ปากคำที่บก.ปปป.
กินตัง
ด้วยหลังจากพบว่ามีคลิปเสียงปรากฏอยู่
กิน
กิน
จริงๆ
น้ำเปล่า
ตัง
คือเรื่องนี้ค่ะทางพนักงานสอบสวนก็จะทำให้
กินยานี่ไงเดี๋ยวกินยา
หืม
แล้วเสร็จน่าจะภายในสัปดาห์หน้านี้นะคะก็คือพรุ่งนี้ก็เป็น
กินยา อืมกินเลย
กินตัง
วันจันทร์แล้วใช่ไหมน่าจะสัปดาห์หน้านี้แหละค่ะน่าจะเสร็จ
อะไร
อืม
สิ้นนะคะ
เอา
ว่า
เดี๋ยว
เดี๋ยว
วิทูลมีส่วนเกี่ยวข้อง
อ่ะอ่ะมากินยากัน มา
กับการเรียกรับของเซ่นไหว้บอสพอหรือไม่ก่อนจะไปหาข้อเท็จจริงในส่วนของเทวดาและก็นักร้องคนอื่นๆด้วยนะคะส่วนเรื่องที่มีเพจสายไหมต้องรอด
อ่ะอ่ะอ่ะ อืมอืมเก่งเก่งเก่ง อย่าลิ้นดันมาข้างหน้านะ
อืม
เอาพยานมาให้ข้อมูลเท็จกับพนักงานสอบสวน
สวัสดีค่ะ
คือเรื่องนี้ ท่านว่ายังไงบ้างท่านบอกเลยเจ้าหน้าที่รับเรื่องจากทนายวิทูลแล้วนะคะ
ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้นะคะขอบคุณมากค่ะ
หลังเข้าแจ้งความเอาผิดกับทางเพจแล้วก็พยานเท็จคนนั้นคือตอนนี้กำลังดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ
เคาะจอเคาะใจ สวัสดีค่ะ
อ่ะ มีหลายเรื่องที่ต้องตามกัน
ดีเคาะจอเคาะใจให้ขอบคุณค่ะ
ทีนี้ไปฟังทางด้านของ รองนายกรัฐมนตรีกันบ้าง
คุณกิติยารักพ่อแม
นั่นก็คือคุณภูมิธรรมเวช่ยชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะสวัสดีค่ะ
เนี่ยเมื่อวานนี้คุณภูมิธรรมก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะความคืบหน้าของคดี
สวัสดีค่ะ คุณยุพินคนสวย
The Icon Group ค่ะ นี่ก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นพลตำรวจเอกกิตรัฐพรเพชรนะคะผู้บัญชาการตำรวจแห่งช
คุณยุพินคนสวยเข้ามาดูพ่อเปล่าสวัสดีค่ะ
ติพลตำรวจโทอัครเดชวิมลศรีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหัวหน้าชุดในการทำคดี
พ่อดื่มนมเสร็จแล้วแล้วพ่อก็ทานกล้วยกับยาหลังอาหารนะคะ
เออ
พันตำรวจตรียุทธนาประดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
หมดยัง
ติดฟัน
และ คุณเทพสุขบวรโชคดาราเลขาธิการก
ติดฟัน
อืม
ตงเข้าร่วมประชุมด้วย
ติดฟัน
คุณภูมิธรรมบอกคดีนี้ใหญ่มากมีผลกระทบกับพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นก็เลยต้องเชิญหลายหน่วยงานเลยค่ะที่เกี่ยวข้องมาติดตามความคืบหน้า
อืม มากลางละ ก็ยังจะกิน
เพื่อจะได้รู้ว่าคดีไปถึงไหนแล้วนะคะและจะมีบทสรุปกันยังไงบ้างเดี๋ยวฟังท่านดูค่ะเชิญค่ะ
ไหนนี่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 ติดฟันเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเอาลิ้นดันมาดิ
ขณะนี้เราได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับรับเรื่องราวร้องทุกข์
เขี่ยให้ อะ
จากคดีเนี่ยนะครับจากจากทั้งในส่วน
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่ลองนี่มัน
ของง่ายเหรอ
กลางและจากต่างจังหวัดเราได้ช่วย
หลายเม็ดเลยแหละอ่ะกินไป
นะครับให้ทางจังหวัดสามารถที่ไปไปดำเนินการตั้งแต่ระดับ
มี ยายาติดฟัน
ท้องถิ่น นะครับสามารถสรุปมาได้ขณะนี้เนี่ยเงื่อนไขทั้งหมดเนี่ยมันเข้าสู่ เงื่อนไขตามพรบที่จะต้องมอบอำนาจให้กับ
สวัสดีค่ะ
ดี เอสไอเข้ามาทำแต่สิ่งหนึ่งที่เรายังกังวลว่าถ้าไม่เข้าใจอยากให้สื่อช่วยก็คือนี่ไม่ใช่การที่จะยกไปให้
ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยสวัสดีค่ะ
ดี เอส ไอ แล้วผู้ที่ดำเนินการตั้งแต่ต้นเนี่ยจะทิ้งคดีนะครับไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่จะทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเพราะนั้นทางสอบสวนเนี่ยขณะนี้สำนวนใกล้เสร็จหมดแล้วทั้งหมดนะครับแล้วก็พร้อมที่จะยื่นให้กับทาง ดี เอสไอ
ขอบคุณคุณกิติยารักพ่อแม่นะคะ
ทาง ดีเอสไอ ก็ถือว่าตาม
หมดยัง
ที่แชร์ให้ขอบคุณค่ะ
ข้อกฎหมายก็พร้อมเพราะนั้นการยื่นขณะนี้ไม่ใช่การโยนความรับผิดชอบ
หมดยัง
ยางติดฟันอยู่ตรงนี้
เป็นการมอบหมายตามกระบวนการทางกฎหมายแล้วก็ทางส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องก็จะดำเนินการเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือเราคุยกันแล้วว่าสามส่วนงานนี้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
นะ เนี่ย เยี่ยมแล้ว
จะร่วมมือกันทำงานต่อแต่ให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายให้ถูกต้อง
เนี่ยเมื่อวานนี้นะคะทางด้านรัฐมนตรีภูมิธรรมนะคะท่านก็ยังพูดอยู่ด้วยนะสามหน่วยงานเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องร่วมมือกันค่ะถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนมือไปที่
เต็มมันน่ะ
ดี เอส ไอ แล้วนะคะเพราะว่าเป็นคดีพิเศษที่เกี่ยวข้องกับค่าเสียหาย
สวัสดีค่ะ
สามร้อยล้านบาทขึ้นไป คือตอนนี้สิ่งที่หลายคนตั้งตารอคอยคนที่เขาเป็นผู้เสียหายจริงๆคนที่เขาต้องไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อมาลงทุนอย่างเงี้ยเขาอยากรู้ว่าค่ะว่าเขาจะได้ตังค์คืนเมื่อไหร่
อืม
อันนี้เป็นเรื่องที่ ต้องช่วยกันนะคะทางภาครัฐหรือผู้ที่เกี่ยวข้องอะค่ะคือยึดทรัพย์แล้วจะยังไงจะเอาไปขายหรือจะเฉลี่ย
สวัสดีตอนเช้าค่ะพ่อดื่มนมตอนเช้าแล้วนะคะ
คืออยู่ในขั้นตอนไหนอันนี้ต้องอธิบายให้กับผู้เสียหายด้วยนะคะ
นะก็เดี๋ยวรอติดตามนะฮะคือเรื่องราวนี้ยังอีกยาวแน่นอนเนาะ
ค่ะ
อ่ะและเห็นบอกว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยนะฮะ
อืม
อาจจะมีการขอประกันตัวบรรดาบอสบอสทั้งหลายด้วย
ถูกต้องค่ะคือเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมค่ะใครที่ถ่าย TikTok ไปในโซเชียลเนี่ยแล้วไปเห็นข่าวว่าอ้าวมันมีข่าวว่าบอสกันได้รับการประกันตัวแล้วอันนั้นเป็น
อืม
fake news เป็นข่าวปลอมนะ
อืม
บางคนที่เข้าไปอ่านในคอมเมนต์แล้วโอ้โหเป็นเรื่องของพนันออนไลน์ทั้งนั้นเลย
ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเอ้ยแม่มาแล้ว แม่มาแล้ว เอ้ย
ก็อย่าไปเชื่อนะครับ
แว่นตาหา
ค่ะ
แต่เนี่ยชัวร์กว่าเยอะเลยเอาละ
แว่นตา
ไหนเอ้ย
ช่วงหน้ากลับมาติดตามกัน
ไม่เห็นแม่
เหตุการณ์แฉ
แม่มาแล้วอุ้ยแม่ใส่เสื้อสวยด้วยวันนี้วันอาทิตย์
พฤติกรรมนะครับของ คนนี้โอ้โห
<laughs>
โหดเหลือเกินครับเพราะว่า
วันนี้วันอาทิตย์แม่ใส่เสื้อสวยด้วย
ไปมีสัมพันธ์ระหว่างขาอยู่ในกุฏิ
ค่ะ
สุดท้าย
<laughs> อุ้ยดูดิแม่ใส่เสื้อสวยเออวันอาทิตย์สี
ยอมรับแล้วนะว่าที่เห็น
ถ่ายรูปไว้
แดง
เป็นหลวงตาจริงๆ
ถ่ายรูปไว้
โอ้โห
อ่า
เห็นนะ
เดี๋ยวนะ
เห็นหน้าชัดเจนด้วยนะเน
ถ่ายรูปไว้แหละเขาเอาส่งให้แม่ด้วย
โอเคเฮ้
ให้มาตามเอากุญแจ ไปตามเอาแว่นตาแว่นตามาแว่นตา
ดูแม่มาหาอะไร แม่มาหาแว่นตา
หาแว่นตา
แม่มาหาแว่นตานะคะ
เจอละ เจอละ
จ้ะ
ถ่ายยัง
อ่ะมายืนมาอยู่ข้างๆพ่อหน่อย
อ่ะ
พ่อเสร็จยัง
เอาปากเลย
ยังยังอยู่เลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปด้วย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
<laughs>
ห่างไปป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะถ่ายรูปกับพ่อนะ
อืม
เอาพ่อพ่อยกนิ้วพ่อยกนิ้วด้วย
เออเห็นแล้วเฮ้ย
ถ่ายยัง
อะไร
เออ
อ่ะสองคนสองคนนะ
สองคนนะ
แม่ชิดหัวมาหน่อยแม่เอาหัวมาชิดพ่อหน่อยเออ
อ่ะ
เอายังเอาเลยนะ
อ่ะ เอาถ่ายถ่ายถ่าย
เออ
เออ
โอเคเรียบร้อยเออ
เอานิ้ววางนี่ตาแต่เอานิ้ววางนี่
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เอาถ่ายแล้ว เอาถ่ายแล้ว
อืม
วันนี้วันอาทิตย์
เรียบร้อยแล้วเออ
วันนี้วันอาทิตย์สีแดง
อืม
เสร็จแล้ว
เออ
ผมถ่ายรูปให้
หมดปากหรือยัง
นี่มัน หมดปากยัง
นะอ่ะนี่นี่
รอยยิ้มที่จริงใจของคนไทย ส่งต่อความประทับใจจากรุ่นสู่
เออ
ยาเหรอ
รุ่นเช่นเดียว
ใช่ติดลอง
เหลือกี่เม็ด
กับกาแฟเขาช่องที่ใส่ใจคัดสรร
ติดลองฟันเออลงมาแล้วนั่นไง
เหลือกี่เม็ด
วัตถุดิบรังสรรค์เป็นกาแฟที่หอมกลมกล่อมในทุกมิติเพราะความจริงใจคือการให้แต่สิ่งที่ดี
เดี๋ยวเดียวเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอย่าดันอย่าเอาลิ้นดันมาดิไหนไหน อ่ะก่อนอย่าเอาลิ้นดันมาดิ
เขาช่องรสแท้กาแฟไทย
อย่าเพิ่งเอาลิ้นดัน
จะรู้สึกเสียวแวบๆจริงๆ
อย่าเพิ่งเอาลิ้นดันเอาลิ้นไว้ข้างในก่อนแล้วค่อยกินน้ำ
ร้อนเย็นกว่า
เอออ่ะ
ไม่รีบดูแลความสวยความอาบรุนแรงขึ้นค่ะดิฉันแนะนำเซนโซไดน์
อย่าเอาลิ้นดันมานะ
พิสูจน์แล้วนะคะ คุณผู้ชมคะปัญหาปวดข้อปวดเข่าปวดแร้ร้าวไปถึงสะโพกร้าวไปถึงข้อส่วนต่างๆใครไม่เป็นไม่รู้นะคะเพราะเป็นแล้วทรมานมากๆใช้ชีวิตลำบากจริง
เนี่ยออกไปกินขนมจีน
บางคนเนี่ยทนทุกข์ทรมานนะฮะ
กินขนมกินขนมจีน
กินยาก็ตามแต่กินยาแก้อักเสบไปบิดไปนวดนะวันนี้ผมมีอีกหนึ่ง
แม่จะไปกินขนมจีนเดี๋ยวเราจะตามไปกินด้วย
อุ่น อุ่นไว้ละ อุ่นไว้ละ
สวัสดีค่ะ ไหน เข้ายัง ไห
งาดำเนี่ยมีสารสำคัญอย่างเคอร์คูมินที่เป็นราชาแห่งการรักษาข้อเข่าเคอร์คูมินอยด์ที่อยู่ในขมิ้นเนี่ยมีส่วนช่วยในการลดอาการอักเสบการกระแทกเส้นเอ็นต่างๆพังผืดต่างๆบริเวณข้อเข่ารวมถึงสุดยอดแห่งคอลลาเจนคือคอลลาเจนไทป์
โอ้ ติดอยู่เลย อย่าเพิ่งกินนะ พ่ออย่าเอาลิ้นดันมาตรงฟันดิได้ไหม นะ
ค่ะ ที่มีส่วนช่วยกระตุ้นทำให้กระดูกอ่อนมันงอกและกลับมาใช้งานอีกครั้งหนึ่งและที่สำคัญเป็นนวัตกรรมนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเป็นแคปซูลสองชั้น
มันอยู่ตรงร่องฟันเลย
ที่นะฮะแตกตัวกระเพาะอาหารงาดำแตกตัวในการต้มข่าส่วนแคปซูลชั้นที่สองจะถูกแตกตัวที่
ต้องไปจิ้มฟันจิ้ม เดี๋ยวอย่าเพิ่งกินน้ำ มาจิ้มฟันดัน
ลำไส้เล็กไม่ว่าจะเป็นขมิ้น
นะ นะ
และสารสำคัญจากคอลลาเจนไทป์
อย่าอ่ะอย่าลิ้นออกมาอย่าอย่าเอาลิ้นออกมา
เสริมพลังทำให้เห็นผลชัดเจนถึง ห้าเท่า นี่แหละท่านผู้ชมครับการรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ไม่ใช่ยารักษาโรคแค่สิ่งที่ดีที่สุดก่อนที่จะสายเกินไป กับโปรโมชั่นสุดพิเศษวันนี้ตอนนี้เดี๋ยวนี้นะฮะใครเข่าพังฟันพันนี้กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอเมทอเลโปรโมชั่นตอนนี้ซื้อสามกล่อง
อย่าเอาลิ้นมาดันมา อากลืนลงไปเลยอยู่ใต้ลิ้นอีกเม็ดหนึ่งอ่ะ
แถมฟรีไปอีกสองกล่อง แต่ถ้าเป็นลูกค้าปาเอสมอพิเศษอีกสองกล่องรวมทั้งหมดเจ็ดกล่อง
<laughs> ยาติดฟัน <laughs> ยาติดร่องฟันพ่อ
ในราคาที่จับต้องได้คือหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นที่สำคัญพ่อจ๋าแม่จ๋าจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะรีบๆโทรเข้ามาเลยนะคะที่ไอซ์มอลหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งนะคะเจ็ดกล่องนะคะในการดูแลสุขภาพข้อเข่าค่ะ
อืม
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นโทรเข้ามานะคะ
กินน้ำไปตั้งเยอะแล้วเนี่ย ยังไม่ลงอีกเฮ้ย
ผมแตกปลายผมแห้งเสีย
<laughs>
ผมเปราะขาดใหม่ Dove Intense Repair พร้อม Smart Target Technology ช่วยบำรุงผมลึกถึงสิบชั้น และช่วยฟื้นบำรุงผมเสียให้ผมแข็งแรงนุ่มลื่นเป็นสิบเท่า
พอแล้วมา ไหน
ไหนยัง
Dove
อ้าปากดิ กลัวกลัวดิกลัวกลัวปาก
นี่เลยจ้าน้ำพริกปากท้องสามรสชาติสูตรเด็ดความอร่อยน้ำพริกปลาช่อนต้มยำหอมใบ
กลัว
กินหมดหรือยัง
มะกรูดแซ่บถึงรสต้มยำน้ำพริกปลาช่อนไข่เค็ม
หมดแล้ว กลัวกลัวแล้วก็กลืนลงไปเลยไม่ต้องเอาลิ้นดันมาข้างหน้า
น้ำพริกปลาสลิดต้นตำรับหอมสมุนไพร
<laughs> พอเอาลิ้นดันฟันเอ้ยเอาลิ้นลิ้นดันยา
ไม่อมน้ำมันแค่กินกับข้าวสวยร้อนๆก็ฟินแล้วกับ
เอาลิ้นดันยามาอยู่ตรงหน้า
กินกับอะไรก็ฟิน
<laughs> ตรงฟันหน้า
แหน้ากับสถาบันวิจัยพอนใหม่ Pond's Micellar Miracle Water พร้อมไนอาซอซินอล ดีต้าแบบ All in One เช็ดทำความสะอาด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ด้วย micellar ด้วยซิลิคอนที่กระชับผิวด้วยโทนเนอร์พร้อมช่วยบำรุงผิวให้กระจ่างใสด้วย essence คอ และอันดับหนึ่งในเกาหลี
อ่ะ ทิชชู่เปียกเช็ดหน้าเช็ดตา
และซอยงาดำเข้มเปรี้ยวกับหอมงาดำ
เช็ดหน้าเช็ดตาเช็ดมือ <laughs> เช็ดปาก
เดี๋ยว
เช็ดหน้าเช็ดตาเลยเออได้สดชื่น <laughs> เอาผ้าเย็นให้พ่อเช็ดหน้าเช็ดตาเช็ดปาก
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าปกติเวลารถมาส่งน้ำมันใช่ไหมที่ปั๊มน้ำมันแล้วก็ถ่ายลงในถังน้ำมันใต้ดินน่ะเออระบบ safety ช่วงหลังเนี่ยค่อนข้างดีแต่ที่ไหนได้ครับที่มหาสารคามปั๊มนี้จู่ๆมันระเบิดขึ้นมา แล้วก็ไฟคลอกคนนะครับไปสองคนด้วยกัน เจ็บสองเลยอ่ะนี่คือไฟไหม้ปั๊มน้ำมันที่บ้านโนนสวรรค์ อำเภอเชียงยืนจังหวัด
สวัสดีค่ะ
อืม
มหาสารคาม
เปลี่ยนกัน
ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้นะคะก็ร้อยแปดสิบหกใจ
ลูกไฟเนี่ย หลังจากที่รถบรรทุกน้ำมันหกพันลิตรกำลังถ่ายน้ำมันลงไปในถังเก็บนะครับ
พี่หนุ่ยจะมาเปลี่ยนให้พี่หนุ่ยกลับจากตลาดก่อน พี่หนุ่ยกลับจากตลาดก่อนแล้วเดี๋ยวมาเปลี่ยนให้พี่หนุ่ยกับออฟ
หลังเกิดเหตุตำรวจได้ประสาน เอารถกู้ชีพอบตใกล้ๆไปสิบกว่าคันเลย แล้วก็รถฉีดโฟมมาจากกพเขตสี่
สวัสดีค่ะ
ช่วยกันดับไฟหน่อยครับ เพราะว่าไฟมันโหมลุกไหม้อย่างรุนแรงแล้ว
ยินดีต้อนรับค่ะเจ็ดร้อยยี่
มันมีเชื้อเพลิงเป็นน้ำมันด้วยไง
เอ้ย สองร้อยเจ็ดสิบสองท่านนะคะที่เข้าร่วมชมและยังอยู่ให้กำลังใจนะคะ
อ่ะไปดูชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นครับ
ขอบคุณมากค่ะ
พี่ธาราธรจอมทอง
ขอบคุณที่
บ้านอยู่ติดกับน้ำปั๊มน้ำมันเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นกำลังนั่งดูทีวีกับเมียอยู่จู่ๆลูกสาวก็บอกพ่อไฟไหม้ไฟไหม้
ติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วจะติดตามกลับนะคะขอบคุณค่ะ
เลยเดินไปดูครับเปิดประตูบ้านให้เมียกับลูกวิ่งหนีไปก่อนเลย
ขอบคุณหัวใจส้ม <coughs> ขอบคุณหัวใจส้มนะคะ
ตอนนั้นได้ยินเสียงระเบิดนะครับ
หัวใจส้มของคุณกิติยารักพ่อแม่แล้วก็ดอกกุหลาบหอมๆขอบคุณมากค่ะ
ดังประมาณสองครั้งได้ ก็เลยรีบวิ่งไปบ้านหลานที่อยู่ติดๆกัน ก็เห็นเจ้าของปั๊มนะครับที่เป็นคนขับรถบรรทุกน้ำมัน
พ่อเช็ดหน้าเช็ดตาเช็ดปาก เช็ดมือด้วยก็ได้พ่อ
กำลังฉีดน้ำดับไฟอยู่กับแฟน
เช็ดมือเช็ดแขน
อ่ะผมก็วิ่งหนีกระโดดข้ามรั้วกำแพงไป
<coughs> สวัสดีค่ะ
สูงเกือบสองเมตรอ่ะ นี่โอ้โหจังหวะนั้นคือ
แม่ไป แม่ไปทานขนมจีน
หนีตายไม่ได้คิดชีวิตแล้วอ่ะ กำแพงสูงสองเมตรยังกระโดดข้ามมาได้เลยนะครับ
แม่ไปทานขนมจีนนะคะขนมจีน กินเป็นอาหารเช้า
หลังจากที่วิ่งออกมา
<laughs> อาหารเช้าคือขนมจีน
ก็ได้ยินเสียงระเบิดตามหลังมาอีกสามครั้งอ่ะ
โอ้ตุ้มตุ้มตุ้ม
โอ้อ่ะไปฟังเสียงเขาเล่านิดนึงครับ
แม่เปิดพัดลมไว้
พ่อพ่อไฟใหม่ไฟใหม่
จะได้ยินเสียงพัดลมนะคะ
พ่อพ่อไฟใหม่ พ่อพ่อแม่เปิดประตูว่ามึง ลูกกับหันหน้าหันหลัง
เช็ดมือเช็ดคอลูกเช็ดคอ
ไฟใหม่ใส่ลูก ลูกแล่นเปิดบ้านเขาแค่เห็นไฟลุกท่วมเลย พอไฟลุกท่วมผมก็เปิดประตูให้ ลูกกับเมียบอกเฝ้าหนีไปเลยผมก็แล่นออกตั้งประตูหลังบ้านไปเอิ้นบ้านหลังนี้เพื่อเป็นบ้านหลาน แล้วไปไฟท่วมไปโน่นหมดอย่างนี้ก็แล้วผมเลยออกมาข้างหลังบ้านผมมาโดดลงบ้านหลังนี้
ปลัดอำเภอสุวัสดิ์กองเพชรครับเล่าให้ฟังบอกว่าต้นเหตุก็คงจะมา จากการที่มีการขนถ่ายน้ำมันน่ะก็คือเหมือนกับว่ารถน้ำมันขนน้ำมันมาประมาณ หกพัน ลิตรกำลังจะถ่ายลงไปในถังเก็บน้ำมันที่อยู่ใต้ดินแล้วมันคงจะเกิดเป็นประกายไฟขึ้นมา
อืม ตุ้มใจ
เออหลังจากนั้นก็ตุ้ม
อื
นะฮะเสียงตุ้มดังมาเลยอ่ะ
ม
คนขับก็หนีออกมาไม่ทันถูกไฟคลอกเจ็บไปนะครับตอนนี้ถึงมือหมอแล้ว
ค่ะ อืม เอาล่ะคุณผู้ชมคะเกิดเรื่องเช้าโชว์ขึ้นมาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมเห็นด้านหลังไหมคะเช้าคากุฏิจับศึกหลวงตา
อุ้ยสวัสดีค่ะ
หลวงตา มีเพศสัมพันธ์
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
กับพระ ภายในกุฏิ
ขอบคุณที่ให้หัวใจส้มมาขอบคุณค่ะ
แล้วก็เป็นหลวงตาจริงๆใช่
ดูพ่อชูสองนิ้ว
แล้วก็มีคลิปออกมาด้วยค่ะล่าสุดเพจดังเอาคลิปนี้มาให้ดูกัน
ขอบคุณค่ะให้หัวใจส้มให้กุหลาบมาด้วยขอบคุณมากค่ะคุณ
แล้วก็โพสต์ข้อความแบบนี้ก่อนที่จะไปดูคลิปีคือ
คุณบ ยูอะไรเนี่ย
ขออภัยออกตัวก่อนเลยนะคะก็เห็นคลิปแล้ว
เอ้า
เห็นคลิปแล้วแล้วรับไม่ได้
ขอบคุณนะคะ
รับไม่ได้จริงๆคุณผู้ชมค่
ขอบคุณมากค่ะ
เนี่ยเพจเจ๊ม้อยวีพัฒน์ค่ะโพสต์เฟซบุ๊กเขียนข้อความว่า
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวจะถวายเพลพระฉันบวบกันนะคะ
<laughs>
สีหน้าพระท่านอิ่มบุญมากช่วงกำลังฉัน
ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์
สวรรค์ชั้นดาวดึงส์อยู่ในกุฏินี่เอง
<laughs> ขอบคุณมากค่ะคุณบีโอ
และใต้คอมเมนต์เพจดัง ลงรูปพระรูปนี้
<laughs> บีอะไรคุณบูม
กำลังร่วมเพศกับพระอีกรูปอยู่
คุณบูนอะไร ขออภัยนะคะอ่านชื่อผิด <laughs> สวัสดีค่ะ
แล้วต้องเซ็นเซอร์ไว้เห็นแบบเต็มๆไม่ได้ และไม่ต้องส่งข้อความเข้ามาว่าขอดูบ้างนะ
เออ
ไม่ได้
คนดูไม่รู้หรอกคุณผู้ชมดูจากภาพอ่ะมันมีแต่เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ไหนพี่ก้อยบรรยายหน่อยเขากำลังทำอะไรกันอยู่
ก็คือกำลังมีเพศสัมพันธ์กันอยู่แล้วก็อยู่ภายในกุฏิแบบนี้นะคะ
โอ้
คือเราโตๆกันแล้วเรารู้เนาะเป็นแบบไหนยังไงกัน
แต่ชายกับชายถูกไหม
ไม่เปลี่ยนแพมเพิร์ส
ถูกต้องค่ะ
และเป็นพระด้วยนะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ชัดเจนเลยเมื่อวานนี้นะคะช่องแปดค่ะ
คุณบี เอ้ยคุณอะไรคุณบีโอเอ็นยู
ก็ได้พิกัดที่อยู่ของพระรูปนี้จากแหล่งข่าวนะคะ ก็เลยไปตามพิกัดค่ะ
เอส
พบว่าอย่างนี้พระรูปนี้บวชเป็นพระอยู่ที่พักสงฆ์แห่งหนึ่งในกบินทร์บุรีที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
ขอบคุณที่ส่งหัวใจส้มมาแล้วกุหลาบมานะคะขอบคุณค่ะ
ก่อนจะเข้าไปตรวจสอบ นักข่าวบังเอิญไปเจอกับผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดเป็นเจ้าของพื้นที่ ก็เลยเอาคลิปพระรูปนี้ให้ผู้ใหญ่บ้านดูว่าใช่พระที่พักสงฆ์แห่งนี้ไหม
เดี๋ยวพี่หนุ่ยกลับจากตลาดแล้วก็มากับออฟมาเปลี่ยนให้
พอผู้ใหญ่ดูคลิปแล้วตกใจ
นะ
เนี่ยนาทีที่เอาให้ดูค่ะ
อืม
ผู้ใหญ่ตกใจบอกเลยบอกน่าจะใช่คนเดียวกันนะ
<laughs>
ถามมั่นใจแค่ไหน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงปล่อยไว้ไม่ได้ ผู้ใหญ่บอกต้องสืบเพราะพระรูปนี้ชาวบ้านเขาเลื่อมใสศรัทธามาก ฟังเสียงผู้ใหญ่ดูค่ะ
คุ้นๆนะแต่ว่าจะยังไม่มั่นใจว่าใช่ไหมต้องต้องไปถามตัวแกเลยเพราะว่าลักษณะ รูปภาพที่ว่าถ้าเหตุเกิดการมันเกิดในเนี้ยรูปภาพตรงที่ว่าจะมี ตรงพระวางหรืออะไรวางมันก็น่าจะจะใช่นะแต่เราก็ค่อยเข้าไปดูกันว่าใช่ไหม หน้าเนี่ยรูปเหมือนกับแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมไม่ปล่อยหรอกครับเพราะว่าถ้าถ้าใช่จริงผมก็ต้องโทรหารองเจ้าเจ้าคณะตำบลก่อน แล้วก็แจ้งชาวบ้านว่ามาช่วยกันดูแล้ว ดูว่าเออมันเป็นเรื่องจริงไหมจริงหรือเปล่ายังไง
สวัสดีค่ะคุณ user ห้าหนึ่งสี่ศูนย์ สวัสดีค่ะ
ทีนี้นักข่าวช่องแปดของเรานะคะและผู้ใหญ่บ้านก็เลยไปที่พักสงฆ์ค่ะไปเจอกับหลวงตาจงอายุ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะขอบคุณมากค่ะ
เจ็ดสิบ ปี
พ่อดื่มนมแล้วค่ะ
นี่สภาพคือท่านก็กวาดใบไม้อยู่นะคะ นักข่าวก็เลยถามหลวงตา
ดื่มนมแล้วก็กินกล้วยกับยาหลังอาหารแล้ว
หลวงตาไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่า หลวงตาก็ยัง
อืม
เช็ดมือแล้วเหรอ
งงๆอ่ะเปิดคลิปให้ดูหลวงตารับสารภาพ
เช็ดแขนยัง
เอ้า
เช็ดแขนยัง
หลวงตาบอกว่า
เช็ดยัง
ร่วมเพศกับพระหนุ่มในกุฏิ
ฮะ
เพื่อจะ
วัดจริง
เช็ดแล้วเหรอ
โอ้โห
ๆ หลวงตารูปนี้ค่ะ
โอ้เก่ง
หลวงตาอายุเท่าไหร่ละ
เก่ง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 
เจ็ดสิบ
ยังไหวเหรอหลวงตา
ไหวมาก
จะมาเปลี่ยนแพมเพิร์
เออ
เนี่ย
สให้
พระหนุ่มรูปนี้นะคะชื่อว่าพระอุ้ยเสี่ยวป้อ
ก็รอก่อนดิ เขายังไม่กลับจากตลาด
และเป็นพระอุ้ยเสี่ยวป้อเองที่เป็นเอาคนแบบเป็นคนเอาคลิปไปปล่อยอ่ะ คนที่เอาคลิปไปปล่อยไม่ใช่ใครที่ไหนเลยพระอุ้ยเสี่ยวป้อที่มีอะไรกับหลวงตารูปนี้ค่ะ
อืม
ถามว่าเอาแล้วทำไมเขาถึงเอาคลิปไปปล่อยไม่
เขายังไม่กลับจากตลาดกัน
อืม
พอใจ
เลย
เพราะช่วงหลังๆเนี่ยหลวงตาตีตัวออกห่าง
ให้เขากลับจากตลาดกันก่อน
อื
พระอุ้ยเสี่ยวป้อก็เลยหึง
พี่หนุ่ยก็ไปขายของ
อืม
หวง และก็คิดว่าตัวหลวง
เดี๋ยวเขาก็ซื้อโจ๊ก
อืม
ตาเนี่ย
มาด้วย
ไปแอบ
อืม
โจ๊กก็กินกลางวัน
คบชู้กับคนขับแท็กซี่หรือเปล่า
อืม
ก็เลยปล่อยคลิปที่มีเพศสัมพันธ์กับหลวงตาประจานเลย
อืม อืม
ส่วนคลิปที่หลวงตาได้
อืม
ยก
ร่วมนอน
เช้า
แขนขึ้น
กับพระอุ้ยเสี่ยวป้อ
ในเช้า
ถามว่าเกิดขึ้นนานหรือยัง ห้าหก เดือนก่อน
กินเช้า
สมัยจำวัดอยู่ด้วยกันที่วัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดชัยนาท
กินกลางวันเช้ากินนมแล้ว
ไอ้เรื่องที่เกิด
รู้ปะ
กลางวันอ่ะ
ขึ้นเนี่ย
กินกลางวัน
ตัวของหลวงตาเองอ่ะไปผ่าตัดไส้ติ่งลุกไปไหนไม่ค่อยได้
กลางวันนั้น แปดโมง
ต
แปดโม้งอะไร
องนอนรักษาตัวอยู่ในกุฏิวัด
นี่แหละจะแปดโมงแล้ว
และในจังหวะนั้นพระอุ้ยเสี่ยวป้อ
อืม มันก็จะแปด
ก็มาช่วย
ก็กิน
โมง
เช็ดเนื้อเช็ดตัวให้
นมไง
อืม
กินนมไปแล้วอิ่มแล้วเต็มท้อง
ทำให้ตัวของหลวงตาเองและพระอุ้ยเสี่ยวป้อเกิดอารมณ์
มันก็จะแปดโมง
นมเต็มท้องเลย
ทางเพศขึ้นมา
อืม
นมเต็มท้องเลย
อารมณ์มันพาไป จากต้นเหตุคือการเช็ดตัว
อืม
แล้วก็เลยไม่คิดว่าพระอุ้ยเสี่ยวป้อจะแอบถ่ายคลิปเอาไว้ และพอไม่พอใจหวงอาตมาก็เลยเอาไปประจาน ฟังดู
จริงใช่ไหม
จริง
ไม่ได้ตัดต่อ
ไม่ได้ตัดต่อไอ้อุ้ย
กับใคร
ไอ้อุ้ยไอ้ไอ้พระไอ้คนที่ส่งไปนี่ที่มันหาเรื่องนี่แหละ
ก็คือ
มัน
แล้วตอนนั้นเนี่ย
มันช้าๆเลยอ่ะ
มีอะไรกับพระอุ้ย
เช็ดขาไง
เออมันยังไปรักษาทีนี้ก็เพราะว่ามันลุกไม่ขึ้น แล้วทีนี้ก็มันน่ะเป็น เป็นคนที่ว่าอย่างนั้นน่ะก็เลยนั่นแหละก็เป็นอย่างนั้นแหละ
กี่ครั้ง
ครั้งเดียว ที่นั่นน่ะ
แล้วตอนที่มีอะไรกันเนี่ยหลวงพ่อตอนที่เขาอัดคลิปหลวงพ่อรู้ไหม
ไม่รู้ ไม่รู้แล้วที่มันมาเอามาบอกถ้าไม่ไปอยู่กับมัน
สวัสดีค่ะคุณเปิ้ลสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะคุณเปิ้ล
ไม่ไปอยู่กับมันที่วัดมันแล้วมันมันจะจัดการ
สวัสดีค่ะ
มันจะส่งเอาคลิปไปให้ทั่ว แล้วมันก็ส่งไปทั่วจริงๆ
อุ้ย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 
ยินดีต้อนรับค่ะคุณเปิ้ลสวัสดีค่ะ
กำลังเข้าได้เข้าเข็มอยู่พอดีนะฮะแต่เดี๋ยวเราต้องเบรกแป๊บหนึ่งก่อนไปเคารพธงชาติแล้วเดี๋ยวกลับมาโอ้โหยังมีเด็ดๆอีกเยอะเลยคุณผู้ชม
พ่อทานนมแล้วนะคะ ทานนมกับ แล้วก็กล้วยกับยาหลังอาหารแล้วค่ะ
สักครู่ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเปิ้ล
อืม
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช
นี่ไงแปดโมง
และความเสีย
อืม
สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้าใจเข้าใจให้นะคะหนึ่งพันหกร้อยใจขอบคุณค่ะ
อืม อืม
สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยใจ ขอบคุณค่ะ
อืมอืม
ขอบคุณคุณกิตยาและพ่อแม่นะคะ ให้หุดให้กุหลาบมาอีกแล้ว ขอบคุณมากค่ะ
ว่าแกงเหาะ ว่าแกงเหาะ กินแกงเหาะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขออนุญาตลงไลน์นะคะ สวัสดีค่ะ